เจ้าพระสงฆ์ รวมทั้งแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ญาติโยมทั้งหลาย ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เรียกว่าปฏิบัติธรรมร่วมกัน ถ้าเราจะพิจารณาจำเป็นจริงไหมจะต้องปฏิบัติธรรม ถ้าพิจารณาตามหลักที่สมเด็จพ่อตรัสแล้วเนี่ย จำเป็นจริงจริง จำเป็นจริงๆ เรื่องการปฏิบัติธรรมนี่เพราะอะไร เพราะทุกชีวิตเกิดมามันเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นชาติใดภาษาใดฝรั่งมังค่าจีนแขกเยอรมันอังกฤษลาวไทยเขมรอเมริกา ญี่ปุ่นเป็นต้น เป็นทุกข์จนกว่าจะตาย โลกมนุษย์เป็นอย่างนั้น จนกว่าจะตายนะ มันเป็นอย่างไรบ้าง เอาฟังสั้นๆซะก่อนแล้วค่อย ฟังในโอกาสต่อไป ทุกคนเกิดมาไม่อยากแก่ แต่มันต้องแก่ เท่านี้ก็เป็นทุกข์ไม่ใช่ธรรมดาอยู่แล้ว ทุกคนเกิดมาไม่อยากเจ็บแต่มันก็ต้องเจ็บ นั่งอยู่นี้ก็ยังพลิกซ้ายพลิกขวาขยับตัวไปขยับตัวมาอยู่บางที ไม่อยากเจ็บไม่อยากปวดแต่มันก็เจ็บก็ปวดยืนก็เจ็บก็ปวดนั่งก็เจ็บก็ปวดนอนก็เจ็บก็ปวด เดินก็เจ็บก็ปวด เห็นไหม และนอกจากนั้นร่างกายเป็นรังแห่งโรค เพียง เราฟังอย่างนี้ มันหาความสุขเกือบไม่ได้เลย มีตาก็เป็นโรคตามีหูเป็นโรคหูมีจมูกเป็นโรคจมูกโรคตับโรคปอดโรคไตโรคไส้พุงโรคเบาหวานโรคความดัน โรคหอบหืดโรคมะเร็งโรคหัวใจ โรคโควิดเป็นต้น ดูดิ เราจะไปหลบอยู่ที่ใดก็ตามแม้แพทย์หมอบางครั้งบางคราวก็เป็นโรค พ่อหมอก็เป็นแม่หมอก็เป็น หมอก็เป็นเอง คนอื่นก็เป็นจะเป็นนางงามจักรวาลก็เป็นโรค เป็นพระราชาราชินีทั่วโลกก็เป็นโรค เพราะร่างกายเป็นรังแห่งโรคดูดิ มันจะมีความสุขหรือ นี่ข้อที่สองนะเนี่ย ข้อที่สามทุกชีวิตเกิดมา ทุกคนก็ไม่อยากตาย แต่น่าสงสารไหมตายทุกคน น่าคิดไหม ตายทุกคน หมอก็ตายพ่อหมอแม่หมอก็ตาย แม้เป็นนายแพทย์ ก็ตาย พระราชาก็สวรรคตราชินีก็สิ้นพระชน มหาเศรษฐีก็ตายยาจกขอทานก็ตายพระเจ้าประสงค์ก็มรณภาพ แม่ชีก็ถึงแก่กรรมญาติโยมก็ถึงแก่กรรมตายกันทั้งโลกเลยเกิดมา ล้านตายล้าน เกิดมาพันล้านตายพันล้าน น่าสงสารชีวิตมนุษย์ไหม เกิดมาตายหรือ เห็นไหม ถ้าเราพิจารณาตามหลักธรรมเพียงเท่านี้ มันก็เป็นทุกข์จนตายอยู่แล้ว ประการที่สี่ทุกชีวิตได้เหมือนกัน มนุษย์โลกเป็นโลกแห่งความผิดหวัง ไม่เคยให้ความสมหวังแก่ผู้ใดใครผู้หนึ่ง ไม่อยากแก่มันก็แก่ไม่อยากเจ็บมันก็เจ็บไม่อยากป่วยมันก็ป่วยไม่อยากตายมันก็ตาย ไม่อยากพลัดพรากมันก็พลัดพราก สามีต้องพลัดพรากจากภรรยา ภรรยาต้องพลัดพรากจากสามีพ่อแม่พลัดพรากจากลูกลูกพลัดพรากจากพ่อจากแม่ ปู่ย่าตายายพลัดพรากจากหลานหลานหลานก็พลัดพรากจากปู่ย่าตายาย ปู่ทวดตาทวดย่าทวดยายทวดก็พลัดพรากจากเหลนเหลน เหลนเหลนก็พลัดพรากจากปู่ทวดตาทวดย่าทวดยายทวด พระราชา ก็ต้องพลัดพรากจากพระสงฆ์นิกรพระสงฆ์นิกรพลัดพรากจากพระราชา จะเป็นผู้ใดใครตามต้องพลัดพรากจากกันและกัน น่าคิดไหม ความทุกข์ คนที่จะได้รับ ดังที่กล่าวมาโดยย่อๆได้กันทุกคนเพราะฉะนั้นมนุษย์โลก ถ้าพิจารณาตามหลักธรรมที่สมเด็จพ่อตรัสตรงนี้นะ เป็นโลกแห่งความผิดหวัง เห็นไหม ได้ถามว่าเราเกิดมาทำอะไร ไม่รู้หรือว่าโลกมนุษย์มันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ หลวงตาเคยถามบางท่านบางคนถามหนูเกิดมาทำไม เมื่อชีวิตมันเป็นทุกข์ถึงขนาดนี้ชื่นใจหรือพอใจหรือ ก็ตอบส่วนมากก็บอกว่าเกิดมาใช้กรรม ถ้าหลวงตาได้ยินว่าใครบอกว่าเกิดมาใช้กรรมนี่น่าสงสารจริงๆ ไม่รู้มันเป็นยังไงน่าสงสาร จริงอยู่สัตว์โลกที่เกิดมาใช้กรรมมีอยู่แต่ไม่ใช่มนุษย์ สัตว์โลกที่เกิดมาใช้กรรมนี่หนึ่งสัตว์นรก สองเปรตสามอสุรกายสี่สัตว์เดรัจฉาน เกิดมาเพื่อใช้กรรม แต่มนุษย์ของเรานั้นทุกคนเกิดมาเพื่อสร้างกรรม เห็นไหม กรรมในโลกมนุษย์มีสองกรรมหนึ่งกรรมชั่วสองกรรมดี น่าคิดไหม คนบางคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นมนุษย์ มนุษย์แปลว่าอะไรมนะแปลว่าใจอุตสาแปลว่าสูง เมื่อต่อกันเข้าอ่านว่ามนุษย์ แปลว่าผู้มีใจสูง แต่คนบางคนไม่รู้ว่าตัวเอง เกิดมาแล้วจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นมันจึงมีคุกมีตาราง มีโรงมีศาล แต่ละประเทศแต่ละประเทศ เพราะคนไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมนี้เอง อยากจะทำบาปอะไรก็ทำอยากจะทำชั่วอะไรก็ทำอยากจะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในลูกเขาผัวเขาเมียเขาอยากจะโกหกอยากจะด่าใครอยากจะส่อเสียดใคร อยากจะพูดเหลวไหลไร้สาระ ก็พูด อยากจะดื่มสุราเมรัยและสิ่งเสพติดอื่นมียาบ้ายาอีเป็นต้น ก็ดื่มก็กินน่าคิดไหม หลวงตาก็เลยพูดอยู่บ่อยๆปีนี้นะปีที่ผ่านมาก็เหมือนกันช่วงโควิดมา ถ้าใครมาหาหลวงตาก็ชอบถามมากินเหล้าเป็นไหมโยม บางคนว่าเป็นครับ กินเหล้าอยู่บ่กินอยู่ครับ หลวงตาก็ถามบางว่าหมากินเหล้าบ่ละบ่ครับ โบราณเพิ่นบอกว่าซัวฝากหมาล่ะ บ่แม่นซ้ำหมาได้ว่าซั่น ฟากหมา หมากินขี้ดีกว่าคนกินเหล้า หลวงตาก็ว่าจังซี่แหละ รถเลิกหลายหลายปีนี่ ปีแล้วก็คือกัน เห็นไหม ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นมนุษย์ โลกมนุษย์คือโลกผู้มีใจสูง ไม่เหมือนอบายสัตว์ อบายสัตว์สภาพจิตใจต่ำทราม เห็นไหม แต่มนุษย์เราไม่ใช่ มาสร้างกรรม เห็นไหม ถ้าคนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นมนุษย์นะ ก็อาจจะทำบาปดังที่กล่าวมาก็ได้ แต่ผู้ใดรู้แล้วว่าเราชื่อว่ามนุษย์ แปลว่าผู้ใจสูง งดเว้นบาป เห็นไหม งดเว้นบาป บาปทางกาย บาปทางวาจา แม้แต่บาปทางใจก็งดเว้น ก็เลยคิดดี พูดดี ทำดีเรื่อยไป ชีวิตมันก็สมควรมาโลกมนุษย์โดยแท้ ดังนี้เป็นต้น ส่วนเทวดานั้น สัตว์โลกที่เกิดแล้วเสวยบุญ เทวดาไม่ได้ทำมาค้าขาย ไม่ได้ทำไร่ทำนา ไม่ได้หุงหาอาหาร ไม่มีห้องน้ำห้องส้วม เพราะอะไร เพราะเทวดาเป็นเมืองทิพย์ ร่างกายก็เป็นทิพย์ อาหารก็เป็นทิพย์ เครื่องนุ่งห่มก็เป็นทิพย์ ที่อยู่ที่อาศัยก็เป็นทิพย์ อารมณ์ก็เป็นทิพย์เป็นต้น นึกแล้วอิ่มด้วยบุญที่ตัวเองสร้าง อันนั้นคือเทวดา แต่ว่ามนุษย์เรานั้นต้องทำเองทั้งหมด นี่โลกมนุษย์มันเป็นอย่างนั้น นี่เพราะฉะนั้นธรรมะที่หลวงตายกขึ้นไว้เบื้องต้นมาจำเป็นไหมต้องปฏิบัติธรรม มันจำเป็นมากจริงๆ มากขนาดไหน ถ้าพูดแล้วนะ ไม่มีสิ่งใดจำเป็นเท่าธรรมะ ดูสมเด็จพ่อของพวกเราเป็นตัวอย่าง พระพุทธเจ้าของพวกเรานะ พระองค์มีเบญจพิทักษ์กรรมคุณทุกอย่าง ขุมทองทั้งสี่ทิศเกิดขึ้นรอคอยบุคคลผู้มีบุญ ปราสาทราชมณเฑียร ปราสาทสามฤดูไม่เดือดร้อนอะไร ฤดูหนาวก็มีที่อบอุ่น ฤดูร้อนก็มีที่เย็นสบาย ฤดูฝนก็มีพอดีพอดี อัครมเหสีก็ผู้เลอโฉม ราชโอรสก็เหมือนเทวดา นางสนมกำนัลทั่วประเทศ พระองค์ไม่ได้ลำบากแม้แต่นิด แต่ในที่สุดชีวิตของพระองค์ เห็นคนแก่เท่านั้นเอง เห็นคนเจ็บป่วย เห็นคนตาย ก็เลยถามนายชนะว่าชนะ เราจะเป็นอย่างนี้ไหม ชนะก็ทูลว่าเป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าข้า จริงหรือชนะ จริงพระพุทธเจ้าข้า ต้องแก่ต้องเจ็บป่วย และก็ต้องตาย แล้วอัครมเหสีของเราล่ะ เป็นเช่นกันพระพุทธเจ้าข้า พระราชบิดาล่ะเหมือนกัน พระบรมวงศานุวงศ์น่ะเหมือนกัน คนทั้งโลกเป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าข้า เพียงเห็นคนแก่คนเจ็บป่วยคนตายเท่านั้น ผู้มีบุญน้อมจิตออกสู่บรรพชาเลย เห็นไหม ถ้าคนไม่มีบุญ บุญไม่มาก มีไม่มาก ตายแล้วตายอีกยังชื่นใจ แก่แล้วแก่อีก เห็นคนนั้นแก่ คนนี้แก่ คนนั้นเจ็บ คนนี้ป่วย สารพัดโรค ก็ยังพอใจในโลกมนุษย์อยู่ เห็นคนนี้ตายแล้วตายอีก บ้านนั้นก็ตาย คนนี้ก็ตาย พ่อก็ตาย แม่ก็ตาย ยังไม่เกิดธรรมสังเวช บางคน พระสงฆ์ก็มรณภาพ ยังไม่เกิดธรรมสังเวชอะไรก็มี ทำไมเป็นเช่นนั้น เพราะบุญน้อย ทำอะไรไม่ได้ปรารถนาพระนิพพานสมบัติ มีแต่บุญเวียนว่ายตายเกิด เห็นไหม แต่พระพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์บำเพ็ญบารมี ตั้งแต่ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี มาสู่โลกมนุษย์ทุกครั้งมาทำไม พระองค์มาสร้างบารมี ไม่ได้หลงโลกมนุษย์นะ มาเกิดเป็นมนุษย์จะเป็นคนจนบางครั้งบางคราวก็ตาม เป็นมหาเศรษฐี เป็นพระราชามหากษัตริย์ก็ตาม พระองค์บำเพ็ญบารมีทั้งนั้น นี่เราเอาสมเด็จพ่อของพวกเรามาเป็นข้อคิด ข้อพิจารณา ว่าพระโพธิสัตว์เจ้าคือพระพุทธเจ้าของเราตั้งแต่ยังไม่ตรัสรู้ มามนุษย์มาทำไม มาสร้างบารมี เห็นไหม เมื่อสร้างบารมีชาติสุดท้ายคือเป็นพระเวสสันดร ภรรยาก็ให้ทาน ลูกก็ให้ทาน ช้างม้าวัวควายอะไรต่างๆก็ให้ทาน เป็นต้น สละทั้งหมดปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณ ในที่สุดพระองค์จึงได้เสด็จออกอภิเนกสกรม เห็นไหมเจ้าชายสิทธัตถะ เสด็จออกอภิเนกสกรม เสาะแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่คือพระนิพพาน ในที่สุดบารมีธรรมที่สมเด็จพ่อบำเพ็ญไว้ 20 อสงไขยกำไรกแสนมหากัป จึงได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพ้นจากชาติกันดาร ชรากันดาร พยาธิกันดาร และมรณะกันดาร ถึงฝั่งคือพระนิพพาน สุขสงบเย็นโดยส่วนเดียว เห็นไหม สุขสงบเย็นโดยส่วนเดียว พระองค์ไม่หลงไหลในโลกมนุษย์ มาเพื่อสร้างบารมีเท่านั้น เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ แม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมทั้งหลาย ที่มาแล้วนี่ก็ดี ไม่ได้มาก็ดี พึงทำความเข้าใจมันแจ่มแจ้ง มนุษย์โลกเหมาะสำหรับบุคคลผู้ปรารถนาบุญ บุญกุศลบารมีธรรมเป็นเหตุให้เกิดสมบัติภายนอกก็ได้ สมบัติภายในก็ได้ อาศัยบุญทั้งนั้น ธรรมะจะเกิดขึ้นได้อาศัยบุญ ถ้าบุคคลไม่มีบุญบาปมันก็เข้าครอบงำจิต จิตใจก็เศร้าหมองขุ่นมัว มันก็มองไม่เห็นอรรถมองไม่เห็นธรรม แต่ถ้าบุญเกิดทีไร จิตใจของผู้นั้นจะแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องใสเป็นอย่างนั้น เมื่อจิตใจผ่องใสดีแล้ว ควรแก่ธรรมะ ธรรมะจึงเกิดขึ้นไหลลงสู่ใจ เห็นไหม จึงได้บรรลุฌานสมาบัติ สำเร็จเป็นปฐมฌานบ้าง ทุติยฌานบ้าง ตติยฌานบ้าง จตุตถฌานบ้าง อรูปฌานสี่บ้าง ถ้าธรรมะนั้น บุญกุศลนั้น สูงขึ้นกว่านั้น ปรารถนานิพพานะปัจจโยโหตุ นิพพานะปัจจโยโหตุ นิพพานะปัจจโยโหตุ สร้างบารมีมาสมบูรณ์อย่างนี้แล้ว จิตก็เหนือโลก สามารถยกจิตให้เหนือโลก สำเร็จเป็นพระโสดาบัน สำเร็จเป็นพระสกิทาคามี อนาคามี สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นมนุษยภูมิจึงเหมาะสมสำหรับบุคคลผู้ปรารถนาบุญ ปรารถนากุศล ปรารถนาสร้างบารมี และแก้ไขปัญหาชีวิต อาศัยบุญกุศลบารมีธรรมเหล่านั้นมาแก้เสีย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เราท่านทั้งหลายได้เคารพสักการะบูชา เข้าถึงซึ่งฝั่งคือพระนิพพาน พ้นจากชาติกันดาร พยากันดาร พยาธิกันดาร มรณะกันดาร ถึงฝั่งคือพระนิพพานย้ำ เห็นไหม จึงสุขสงบเย็นในโลกมนุษย์อย่างแท้จริง ถ้าจิตไม่เข้าถึงธรรม ได้แต่ความสุขพอจอมปลอม เมื่อตัวเองยังไม่แก่ก็ โอ้ ร่างกายของเรากำยำดี ยังไม่เจ็บไม่ป่วย เราก็สะดวกสบาย เห็นไหม ยังไม่เป็นโรคเป็นภัยอะไรต่างๆ ก็ให้กับว่ามันสบาย ถ้าเรายังไม่ตายก็มันยังไม่แก่ไม่เจ็บไม่ป่วย มันก็สบาย แต่เมื่อสภาวะของโลก อันนี้สภาวะโลกนะ แก่เจ็บป่วยตายพลัดพรากเป็นสภาวะของโลก เกิดขึ้นครอบงำจิต เวลาใดก็ตามทุกข์อย่างมหันต์ย่อมท่วมทับจิตใจของบุคคลนั้นๆ จนกว่าจะตาย นี่เพราะฉะนั้นประเด็นที่หลวงตาว่าเราเกิดมาทำไม จึงขอชี้แจงแสดงไว้โดยสังเขปกถาไว้เพียงเท่านี้